بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับบทเรียนจากตำรา أعلام السنة المنشورة นะครับของเชคฮาฟิซอัลฮะกะมีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลานะครับท่านตั้งคำถามคำถามข้อที่หกสิบห้าบอกว่า มาดะลีลุลฟาวกียะติมินัลกิตาบนะครับว่าอะไรคือหลักฐานว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงอยู่เบื้องบนนะครับซึ่งเรากำลังเรียนกันในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคุณลักษณะ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเชคถามบอกอะไรคือหลักฐานที่อยู่ในอัลกุรอานที่ได้ยืนยันว่าอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงอยู่เบื้องบนนะครับทรงอยู่สูงนะครับซึ่งปรากฏหลักฐานเชคกล่าวบอกว่าอันอดิลละตุสศรีฮะอะลัยฮิลาตุอัดดุวะลาตุฮซาฟะมินฮาฮาซิฮิลอัสมา วะมาฟีมะนาฮานะครับเชคบอกว่าหลักฐานที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกไว้อย่างชัดเจนนั้น มีจำนวนมากเกินกว่าที่เราจะนับและคำนวณได้นะครับและหนึ่งในนั้นก็คือพระนามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานและสิ่งที่มีความหมายคล้ายคลึงกันนี้ซึ่งเราได้เรียนกันมาในบทเรียนก่อนหน้านี้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงมีพระนามว่าอันอาลีใช่ไหมครับอันอาลาอัลซอฮิรอัลกอฮิรอัลมุตะอาล ชื่อทั้งห้าชื่อนั้นเป็นชื่อที่บ่งบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงอยู่เบื้องบนทรงอยู่สูงกว่าสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างนะครับและเชคก็บอกว่าและยังมีอายะอัลกุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงยืนยันเอาไว้ในอัลกุรอานอีกหลายต่อหลายอายะเดียวกันดังอายะที่อัลลอฮฺกล่าวเอาไว้ในซูเราะห์ตอฮาบอกว่าอัลเราะห์มานุอะลัลอารชิสตะวานะครับอัลลอฮฺบอกอัลเราะห์มานั้นหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ผู้ทรงเมตตากรุณาพระองค์ทรงอยู่เหนือบัลลังก์ของพระองค์คำว่าอิสตาวาในภาษาอาหรับนั้นหมายถึงว่าเอรตะฟะอะอะลา ใช่ไหมครับแปลว่าอยู่ข้างบนอยู่เบื้องบนอยู่เหนือ บัลลังก์ขึ้นไปนู่นนะครับนั่นหมายความว่าอะไรมัคลูกที่ใหญ่ที่สุดคืออารัชของอัลลอฮ์ในขณะที่มัคลูกที่ใหญ่ที่สุดและสูงที่สุดก็คืออารัชของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงอยู่เหนือบัลลังก์ของพระองค์ขึ้นไปเบื้องบนตามสิ่งที่พระองค์ได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอานตามความเหมาะสมกับความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เชคบอกฟีซะบะอะติมาวาฎิอินฟีซะบะอะติมาวาฎิอะมินัลกุรอานนะครับซึ่งสิ่งนี้อายะในทำนองคล้ายคลึงกันนี้ถูกกล่าวไว้ถึงเจ็ดที่เดียวกันในอัลกุรอานวะมินฮากอลุฮูตะอาลานะครับ และหนึ่งในนั้นก็คือดำรัสที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลมุลกบอกว่าอะอามินตุมมันฟิสซะมานะครับอัลลอฮฺถามบอกว่า หรือว่าพวกเจ้าจะไม่ศรัทธาต่อผู้ที่อยู่ในชั้นฟ้าคำว่าฟิสซะมา ฟีในที่นี้เป็นเป็นคำที่กำลังจะบอกให้เรารู้ว่าฟีหมายถึงในแต่คำว่าในชั้นฟ้าในที่นี้ไม่ได้หมายถึงภายในชั้นฟ้าแต่หมายถึงอาลัสซามะ ใช่ไหมครับเหมือนอายะห์อัลกุรอานที่อัลเลาะห์ตะอาลากล่าวบอกกุลซีรูฟิลอัรฎ์ ใช่ไหมครับอัลเลาะห์กล่าวบอกมุฮัมมัดจงกล่าวแก่พวกเขาว่าพวกเจ้าทั้งหลายจงเดินไปใน ผืนดินกุลซีรูพวกเจ้าทั้งหลายจงเดินฟิลอัรฎ์ในดินในพื้นดินกระนั้นหรือไม่ใช่พี่น้องคำว่าฟีในที่นี้หมายถึงอาลาพอเราทุกคนต่างเดินบนผืนดินใช่ไหมครับฉะนั้นคำว่าอาอามินตุมมังฟิสซามะหรือว่าพวกเจ้าจะไม่ศรัทธาต่อผู้ที่อยู่ในชั้นฟ้าแปลว่าผู้ที่อยู่บนชั้นฟ้าอยู่เหนือชั้นฟ้าขึ้นไปและในที่นี้หมายถึงใครหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นตรงนี้ทำให้เรารู้ว่าหลักฐานที่ยืนยันว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงอยู่เบื้องบนและอยู่ที่สูงนั้นในอัลกุรอานนั้นมีหลายต่อหลายอายะห์ด้วยกันซึ่งบรรดาอุลามะได้จำแนกนะครับประเภทของหลักฐานที่ได้ บ่งชี้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงอยู่เบื้องบนไว้หลายประการด้วยกันและอายะนี้ก็เป็นหนึ่งในหลักฐานชนิดหนึ่งของหลักฐานที่ยืนยันว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงอยู่เบื้องบนนั่นก็คือการที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงยืนยันว่าพระองค์อยู่อยู่บนชั้นฟ้าเนี่ยครับ เชคบอกว่าอายะนี้อามินตุมมังฟิสซามานั้นถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานถึงสองอายะด้วยกัน วะมินฮากอลุฮุตะอาลานะครับและยังมีอายะอัลกุรอานอีกอายะหนึ่งอยู่ในซูเราะห์อันนะฮ์ อัลลอฮ์กล่าวบอกว่ายะคอฟูนร็อบบะฮุมมินฟาวกิฮิมยะคอฟูนร็อบบะฮุมมินฟาวกิฮิมอัลลอฮ์ตะอาลาบอกถึงคุณลักษณะของบรรดามาลาอิกะฮ์บอกว่าบรรดามาลาอิกะฮ์ต่างเป็นผู้ที่เกรงกลัวพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาซึ่งพระองค์ทรงอยู่เหนือพวกเขาแปลว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงอยู่เหนือบรรดาบรรดามาลาอิกะฮ์นั่นเองและบรรดามาลาอิกะฮ์อยู่ที่ไหนพี่น้องมานาซิลุลอัมบิยะห์อยู่ที่ไหนครับที่พำนักของบรรดามาลาอิกะฮ์อยู่บนชั้นฟ้าฉะนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าบรรดามาลาอิกะฮ์กลัวพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาที่อยู่เบื้องบนพวกเขาหมายความว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงอยู่เหนือบรรดามาลาอิกะฮ์คืออยู่บนเหนือชั้นฟ้าขึ้นไปนู่นนะครับวะมินฮากอลุฮุตะอาลาและในอีกอายะหนึ่งอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวบอกว่าอิลัยฮิยัศอะดุนกะลิมุตฏอยยิบุวัลอามัลุศศอลิฮุยัรฟะอุฮูอัลลอฮ์บอกว่า อิลัยฮิแปลว่าไปยังพระองค์ใช่ไหมครับยัสอาดูแปลว่าขึ้น คำว่ายัสอาดูมาจากกริยาคำว่าซออิดะ ใช่ไหมครับซออิดะแปลว่าขึ้น ในเป็นคำศัพท์ที่เป็นคำนามเนี่ยหรือเป็นมัสดัดเรียกว่าอัสซูอูดอัสซูอูดหมายถึงการขึ้น ซึ่งคำว่าการขึ้นในที่นี้ความหมายของเขาคือขึ้นจากที่ต่ำขึ้นสู่ที่สูงอัลลอฮ์บอกอิลัยฮิยัสอาดู แปลว่าอะไรพี่น้องแปลว่า สิ่งที่พระองค์กำลังจะกล่าวเนี่ยมันขึ้นไปยังพระองค์ สิ่งที่กำลังจะกล่าวในอายะเนี่ยมันขึ้นไปยังพระองค์คืออะไรพี่น้องอัลกะลิมุตฏอยยิบคำพูดที่ดีมันจะขึ้นไปหาอัลลอฮ์หมายถึงอัลลอฮ์ตะอาลาจะทรงตอบรับ สิ่งที่เราพูดนะครับคำพูดที่ดีของเราเวลาที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบรับเนี่ยพระองค์จะตอบรับด้วยการที่จะให้คำพูดเนี่ยมันขึ้นไปหาพระองค์ฉะนั้นขึ้นจากที่ต่ำคือที่เราอยู่คือพื้นดินไปอยู่ไปสู่เบื้องบนคือที่สูง อัลลอฮ์บอกว่าละอามัลุศอลิฮุยัรฟะอุเมื่อเราพูดในสิ่งที่ดีแล้วเนี่ยใช่ไหมครับและเราก็ทำความดีอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะยกการงานที่ดีของเราขึ้นไปนั่นแปลว่าเป็นความเมตตาของอัลลอฮ์ตะอาลาที่เมตตาต่อบ่าวของพระองค์เมื่อพูดในสิ่งที่ดีและเขาได้ลงมือกระทำตรงในสิ่งที่เขาพูดอัลลอฮ์ตะอาลาจะเมตตาด้วยการยกความดีขึ้นไปเป็นการตอบรับการงานที่ทำฉะนั้นความดีงามก็จะขึ้นไปเช่นเดียวกันและคำว่าขึ้นยัรฟะอุแปลว่าอะไรพี่น้องขึ้นจากที่ต่ำขึ้นสู่ที่สูงฉะนั้นบรรดาอุลามะจึงบอกว่าอายะอัลกุรอานในทำนองนี้นั้นเป็นหนึ่งในชนิดของอายะอัลกุรอานที่ได้ยืนยันว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงอยู่เบื้องบนอยู่ที่สูงนั่นก็คือเป็นการชี้และเป็นการบอกให้รู้ว่ามีบางสิ่งได้ขึ้นไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการใช้คำว่าอัสซูอูดแปลว่าขึ้นจากที่ต่ำนะครับขึ้นจากที่ต่ำขึ้นสู่ที่สูง อัลลอฮฺตะอาลากล่าวต่อพี่น้องบอกว่าตะรุจุลมาลาอิกะตุวะรูฮุอิลัยฮิในอายะนี้ใช้คำว่าตะรุจู คำว่าตะรุจูมาจากคำว่าอัลอูรูจอัลอูรูจแปลว่าการเดินทางจากที่ต่ำขึ้นสู่ที่สูงบรรดาอุลามะจึงบอกว่านี่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งของหลักฐานที่ยืนยันว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงอยู่เบื้องบนนั่นก็คือการที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงพูดว่าพระองค์ สำหรับพระอัลลอฮฺตะอาลานั้นมีบางสิ่งขึ้นเดินทางจากที่ต่ำขึ้นไปยังพระองค์ณเบื้องบนนั่นก็คือใครพี่น้องบรรดามาลาอิกะฮ์ตะอารุจุลมาลาอิกะตุบรรดามาลาอิกะฮ์เดินทางนะครับและ รูห์คือญิบรีลอะลัยฮิสสลามเดินทางจากที่ต่ำตะอารุจุอิลัยฮิขึ้นไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง ฉะนั้นนี่ก็เป็นหลักฐานที่ยืนยันว่าอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงอยู่เบื้องบนอยู่ที่สูง ยุดับบิรุลอัมรมินัสสมาอิอิลัลอารดนะครับอีกอายะหนึ่งอัลลอฮฺกล่าวไว้บอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงบัญชา ใช่ไหมครับทรงสั่งคำบัญชาของพระองค์ทรงประทานวะฮีของพระองค์คำบัญชาของพระองค์ลงมาจากฟากฟ้า ยุดับบิรุลอัมรมินัสสมาแปลว่าเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาจะทรงสั่งสิ่งใดเนี่ยสั่งลงมาจากเบื้องบนอิลัลอารดลงมายังพื้นดินนี้บนพื้นโลกนี้ฉะนั้นบรรดาอุลามะจึงบอกว่านี่เป็นอีกชนิดหนึ่งของหลักฐานที่ยืนยันว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงอยู่เบื้องบนนั่นก็คือการที่บอกให้รู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างขึ้นนะครับลงมาจากข้างบนนะครับมาสู่ข้างล่างลงมาจากข้างบนมาสู่พื้นล่างเหมือนอีกอายะหนึ่งที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าตันซีลุลกิตาบิมินัลลอฮิลอาซีซิลฮะกีมอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ได้ทรงประทานอัลกุรอานใช่ไหมครับลงมาจากไหนลงมาจากอัลลอฮ์อัลอาซีซพระองค์ผู้ทรงอำนาจพระองค์ผู้ทรงปรีชาญาณแปลว่าลงมาจากข้างบนมาสู่ข้างล่างนั่นแปลว่าอัลลอฮฺตะอาลาอยู่ไหนอยู่เบื้องบน อัลลอฮ์กล่าวอีกบอกว่ายาอีซาอินนีมุตะวัฟฟีกะวะรอฟิอุกะอิลัยยะโอ้อีซาเอ๋ยข้าจะรับเจ้า ข้าจะยกเจ้าขึ้นมา อัลลอฮ์ตะอาลาจะทรงรับท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามในสภาพที่ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามถูกยกขึ้นไปในสภาพที่กำลังนอนหลับเพื่อให้ง่ายแก่การเดินทางและการเคลื่อนย้ายจากพื้นดินขึ้นสู่ฟากฟ้าใช่ไหมครับอิลัยยะแปลว่ายกไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือหมายถึงยกไปยังฟากฟ้ายกไปยังเบื้องบนฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งของหลักฐานที่ยืนยันว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงอยู่เบื้องบนนั่นก็คือการที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่ามีมัคลูกบางสิ่งนะครับถูกยกไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามนั่นเองฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นอายะห์อัลกุรอานที่ได้ยืนยันนะครับและได้บอกให้พวกเรารู้ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าของเราเนี่ยพระองค์ทรงอยู่ณเบื้องบนอยู่ที่สูงนั่นหมายความว่าอยู่เหนือมัคลูกที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาทั้งหมดตามความเหมาะสมและความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองและนี่ก็เป็นหลักฐานและชนิดต่างๆของหลักฐานที่ได้ยืนยันถึงเรื่องดังกล่าวโดยเหตุนี้บรรดาอุลามะนะครับ ที่อยู่ในสายท่านอิหม่ามชาฟีอีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวไว้บอกว่าหลักฐานที่อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานที่ยืนยันว่าพระองค์ทรงอยู่เบื้องบนเนี่ยอยู่เหนือชั้นฟ้าทั้งเจ็ดชั้นขึ้นไปเนี่ยที่มีอยู่ในอัลกุรอานมากกว่าเป็นมากกว่าพันที่ นั่นหมายความว่ามีจำนวนมากที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ยืนยันและได้บอกให้พวกเรารู้ และเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงอยู่เบื้องบนมิใช่เหมือนกับความเชื่อของคนบางกลุ่มที่เชื่อว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอยู่ทุกที่หรืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงไม่มีที่อยู่หรืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ไม่ได้อยู่ข้างบนไม่ได้อยู่ข้างล่างไม่ได้อยู่ข้างในไม่ได้อยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ข้างหน้าไม่ได้อยู่ข้างหลังนะครับฉะนั้นจุดประสงค์ของคนเหล่านั้นสุดท้ายแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์คือพระผู้เป็นเจ้าที่ไม่มีตัวตนแต่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ยืนยันและบอกเอาไว้ในอัลกุรอานว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงอยู่เหนือบัลลังก์ของพระองค์และอยู่เหนือกว่ามัคลุกที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาทั้งหมดตามความเหมาะสมกับสิ่งที่พระองค์ตามความเหมาะสมกับความยิ่งใหญ่และความสูงส่งของพระองค์และไม่มีสิ่งใดที่จะเหมือนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะครับขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานความดีงามและความเข้าใจในศาสนาให้แก่พวกเรานะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์